สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เราพบกับเราช่างบัตเตอร์ยิงย้อยวันนี้เราก็ไปฟาร์มของไปโคตรเยอะเลย
ไอ้รุ่นยิ้มแล้ว
มันยังไม่ถึงเวลานับคะแนนที่
ซึ่ง นี่คือ อี พี สองซึ่งเป็น
ยังยิ้มไม่ได้เลย
อี พี สองของการเอาชีวิตรอดอเวนเจอร์
หลุด เน็ตติงเพื่อนเน็ตติง
รู้ว่าเป็นคงต่อได้หรอ
เป็นการเอาชีวิตรอดอเวนเจอร์แล้วเนอะซึ่งพวกเราที่จริงพวกเราก็บอกแล้วพวกเราใช้ mod แปลงร่างเข้าไปด้วยนะ
ที่โลอะไรที่นี่แม่ยกมือ
แต่ว่าแปลก็ไม่แปลงร่างนะ
เอาไว้มือรุดมึง
no mod ตั้งนั้น
กู กูบัวเลย
เฮ้ย
นี่
ไม่ได้ไม่ได้
การเลือดทีนี้นะมีรถจ้ำมันยกมือกัน
กูกูไปละ
อืมได้ยิงเลย
เฮ้ย
ซึ่งพวกเราก็พวกเราก็ไปฟาร์มของมาเองนะจ๊ะ
เดี๋ยวเลยนี่ฟังนี่ฟังนี่ฟังนี่
ของดูของดีพวกเราไปนั่งฟาร์มมาหลายวันมาก
เจ้าเปียเอ
เฮ้ยเจอเหล็กด้วย
ว่า
คุณดูต้องขอบคุณสำหรับใครทำคลิปของพวกเราที่อุตส่าห์นั่งทำฟาร์มตั้งหลายวันนะจ๊ะ
ยืนก้าวแต้วนาลุงยืนด้วย ใครยืนแต้วนาลุงก็มายืนในก้าวแต้ว
กว่าจะได้อัด
ไม่กับกับตู้อ่ะ
กว่าจะ กว่า
กับโปรเจกต์
กว่ากว่า
แล้วก็ตักคนที่คนกันนับเลยตู้เขา
กว่าจะได้กลับมาอ่านอีกทีนะต้องไปนั่งฟาร์มของยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้ย ยี่สิบสี่ชั่วโมงเหรอ
ตุ้ม
โอ้ยอ่ะ
ต้องไปไปไปยืน
ใช
ก็ปรับมุมกล้อง่แป๊บ
เป็นนับ
เออเฮ้
ไม่ว่าเอาเอาเอา
ย่าหวังว่าหนู
เออ
ไม้อะ
เฮ้ย
ฮือ
ไม้ไปตั้ง
เฮ้ยอย่า
ถ้าว่ายืนว่าโนโควิดมาวันนี้
อย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งกับฉันนะ
เหลือแล้วที่ไร
ตัวนี้ฟาร์มตัวนี้ฟาร์มที่เบอร์สร้างขึ้นมาตอนนี้ก็ไปอาไปถึง
ที่ นับที่นับที่
ไม่ก็ปนั้นเนี่ย
ไหนเนี่ย โอ้โตขึ้นเยอะเลยนี
ที่จะการกลางมามันก็ทำตัวนึง
่ ตอนนี้พวกเราก็พัฒนาไปเยอะเลยนี่ยังไม่ใช่
มันนี่เดินล้าน
อี พี บริษัทนะอวสานคือ อี พี สามนะเชี่ย
ไปนอนไหนเอง
และพวกเราไปฟาและผมไปเอ
ขึ้นมา
อเอามันไม่ต้องหาเลยมั้งไปดูน้ำดีกว่าเออเอาโอ้ย
ใช่เหรอเบอร์หนึ่งกับมือ
กินอาหารแป๊บอาหารไอโซ
ที่คน ไม่น่ายเดินทางนั้นเลยนะ
ในชีวิตกินกินมาในชีวิตจริงกินมาม่า
ขึ้น
ใช่ในชีวิตจริงกินขี้หมา
ขึ้นจดไว้เลยนะแต่ไหนโจ้แล้วอ่ะ โจไม่ได้เลยที่อะไรคนนี้ น้องไปเกี่ยวเองนะ
ลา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 
เรานับแล้วถึงพอลงตัวเลยพี่ ลูกพิษไม่ได้เลยเราก็เดินนับกันเลย
ลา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 
ลาลาฉันขอตีหน่อยได้ไหม
นายดูชื่อแมปดิ
เออ
ไอ้เหรอ
นายดูชื่อแมป
เห็นคุยมันนังอยู่
เขาตั้งค่าเลยดูชื่อแมป
ไปนั่งนั่นแน่
คุยเป็นผู้อังกฤษได้ไหมอ่ะ
โคตรเกลียด
เออ
เราเห็นนังเนี่ย
ไปนั่ง
เฮ้ยนายอย่าตีฉันนะ
ร้องว่าอยู่
โอ้ยไปไกลๆ
คุยเบอร์นะ
จะเกการนี่ไม่เกี่ยวกับเบอร์เลย
โอ้ย
ไม่เกี่ยวเบอร์น้อยเลยคุย
ตีชุดไหนแม่งเลย
เบอร์น้อยนี่เดี๋ยวมองกันทำเที่ยงเอาเบอร์นึงอ่ะ
ยา นี่มันจุดของรักของหวง นี่มันของสงวน
โอ้ย
เป็นคุยอยู่เป็นเบอร์
จะตายแล้ว
จอย
ตายไปที่ไอ้เหี้ย
แค่ไม่ได้ช็อตขับนะ
ต้องคนเด็ด
เฮ้ยอะไร
ฟังเหรอ จ้า
อะไร
ครับ
อะไร
อย่างด้วย
อะไร
ตัวที่ไม่
ทำฉันเหรอขอขอ
อะไรวะ
ร้องไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้
ตีคืนหน่อยชัดชัดชัดขอตีให้นายเจ็บหน่อย
รู้ไม่รู้ ยินไม่
ไอ้
ยิน
ซี่เลย เต้นบ้าเต้นอ่ะตะเบล
ไอ้
เออนู่นไม่รู้อยู่น้อยเจียว
ฟังยังไม่มาที่โอ้ แม่ไปไปเที่ยวเรามาชวนในบ้านในบ้านไม่ปล่อยไอ้บ้านอะเปือนจี้กลาน เนี่ยก็ว่าเอออย่าจี้กลานเลย
ลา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 
กูวันถูกนี่เร็วก็เดียว
วะ
แต่ไม่นับ
ไอ้บ้านอะเปือนจี้ โอ้ก็อยู่ในบ้านจะมา แม่มึงไปนอนเปลว
มึงแม่ทำเร็วเนาะ
รับน้อง
ไอ้เนาะ
อีมูดเลยมาแล้ว
เออ
เราคนนี้ไป
ทุกคนครับซีซีรีส์นี้ตอนนี้ ที่อี
ก็ไปพ่อกับเพื่อนเลย
พีนี้ไม่สู้ Ender Dragon เลยนะครับแต่ที่จริงบอสที่แท้จริงของพวกเราก็คือธานอสยังไงล่ะ ที่อะไรครับธานอสเลือดมีโคตรเยอะ ฆ่าก็โคตรยากเอ้ย
ฉันอยากได้ฟอร์จูนที่ขุดฟอร์จูนได้ไหมคะ
คือ Ender Dragon เจอมดนี้อะครับ Ender Dragon ยังร้องไห้เลยครับ
อีฉันมีฟอร์จูนในเอ่อ
เนาะ
ในนี้ด้วย
โอเคพวกเราพร้อมยัง
ไม่พร้อม
ฉันอยากดู Ender Dragon แล้วว่ะ
มันนึงฉันขอไป
ถ้าไหวได้ไปเที่ยว
ดูฟาร์มอะไรก่อน
เอาตัวมาให้ไล่
ให้พวกเราขอไปฟาร์มแป๊บนะคะไปฟาร์มอาหารให้ครบก่อน
โอเคไปโท
อะไรได้ไปเที่ยวก็
ให้พวกเราไปฟาร์มอาหารแป๊บนะครับ
ไม่แน่
ทุกคนครับนายพร้อมยังที่ไปฆ่า Ender Dragon
นายดูที่ฉันยิงไปสิ
รีบกลัดเข้ม
รุนแรงขนาดไหน
นายพร้อมยังที่ไปฆ่า Ender Dragon
พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเคแค่ขอยิงหมู่บ้านเราเล่นก่อน
เฮ้ย
ถ้างั้นก็
รถที่จะว่านู่นนะ
ปั๊ม
ว่า
ไป
พร้อมเลยได้พวกเราก่อนเดินทางแป๊บนะครับไปละจากคือ
มีพิพัฒน์รถที่จะว่า
ลงเลย
จัดไป ค่ะทุกคนพวกเรามาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวนายเอาบล็อกมาเปล่าอ่ะ
ไม่ ไปละ
กา
เอาไม้เรามาด้วยมา
เอือเอาด้วย
อ่า
ฉันไปเตรียมบล็อกให้
เดี๋ยวพวกเราขอได้พวกเราขอเวลาไปต่อให้ได้ก่อนนะครับ
เราก็เลย
เพ
เอ อิ่มังกร
มดี
กินน้ำพุก้อนนมอ่ะ
กูตาย กูตาย
อ๋อกันเรา
เออ
หมองนะอุ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ จังไม่ได้
ย่า ทุกคนเราจะฆ่าได้นะก้อนและต่อไปเราคลิปต่อไปเราจะฆ่าธานอส
เมา
เฮ้ยเชื่อ
ยิงก้อนนะไปเล่นอะไรได้วะ
แกจะรู้ฉันไม่ได้หรอนะ
ใช่ ฉันจะทำเจอไว้ เสือละชีวิต คนจะได้จ้าได้เลย
น้ำแก้มเก้าโคนเลียว
เฮ้ยซีรีส์นี้ห้ามตายนะ
ฉันจะใช้ Infinity Bro
ป้องกัน
พาม แกตายซะ
เพราะเราแค่ยิงธนูนะ ธนูเรามันระเบิดระยะกว้างนะ
ฉันขุดโพรงให้
ธนูเรามันยิงระเบิดได้นะนายลืมเหรอ
เออใช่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 ฉันจะไปช่วย
ย่าตอนนี้ฉันยิงธนูใส่ด้วยดราก้อนอยู่
ไม่ใช่เดี๋ยว
ได้เลยเอา
เห็นไหมฉันยิงแม่นไหม
แต่นายต้องไปพังเสาก่อนจะได้ไม่ตาย
เออฉันเนี่ยฉันยิงปลาหนึ่งเสาเลยฉันยิงโดน แต่ฉันเดี๋ยวฉันไปไล่ต่อยด้วยนะก็เอง
เฮ้ยน้ำแมนนี่ก็กวนจังเลย
บ้านไม่เจ็บ ตามเมื่อเล่นตามมา เล่นตามมาตายได้กินวันนี้
ไอ้เดแมนก็กวนจังเลย
น้องอ้าวที่จริงน้องจะมาเล่นด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ว่าเดี๋ยวผมบอกน้องกันก่อนนะครับว่าน้องอาจจะมาเล่นคลิปฆ่าทานอน
มึงตายดิ มึงตายเจ็บไปขึ้นบอกขึ้นเลยครับ
กูจะมั่งไงวะ
ใช่
เรา
นี่น้องก็จะมาด้วยนะแต่น้องจะเราจะให้น้อง
เราขึ้นเลยจบ ก่อน
เอ เอฟ เค ก่อน
แล้ววันนี้ยาดูอะไรก็มา
ใช่ไง เพราะน้องตอนนี้ก็กินข้าวอยู่นั่นแหละ
รู้แล้ว
ทำ
แต่ถ้า
มันทราบว่าวันนี้
มัน
Enderman เลเวลหนึ่งขึ้นมา
เขาตายได้กินหัวมึงกินแกงปลา
บล็อกบล็อก
บนราไทย
บล็อกหมด
ไอ้มันตาย
บล็อกหมดแล้ว
มาโอ้ได้เลยวะ
อ่าย่า
ดูไว้ที่ไอ้เปรตเนี่ย
เอ้า
แต่กูไม่ออกมึงก็มาเปิดไหม
เฮีย
ย่า
เนี่ยไป
ไอ้สัส
มึงน่าอู้อ่ะเพื่อน
ตาย
น่าอู้เดี๋ยวบ้าเด้อมึง
เมื่อไหร่มันจะลงมาวะเนี่ย
เขาอีนอนอีนอนมึงเสียงดังมึงลงมาไม่จะตีบ้าน
โอ้ยถอยทับ Enderman เลเวลหนึ่งขึ้นมา
บ้านก็จำนั่งเลยถึงนั้น
นี่ไม่ได้เลยถึงกัน ไม่ได้ โอ้ยแล้ว
โอ้ตายเลย
ย่า
แตกแล้วเหรอ
มีรสชาติไหมนะ นี่แหละเห็นว่ากินเป็ดไม่ได้อยู่
กูจากเลย
ไอ้บ้า
เรียกพวกนายมีอะไรมามั่งอ่ะมีตีน
โอ้มึงจะได้เล่นกับ
โอ้ย
มันเป็นแผลแต่เปลือกฟ้าอันบอเป็นเม็ดนี่ก้าว
อืม
มันกินเป็ดมันเทพเลย
ฉันยิงถล่มนั้นไว้เลยนะโอเคไม่ต้องอันนี้ถูกทำลายแล้ว
กูใจไม่โคดีเนี่ยตอนนั้นในบ้านกันปี
โอเค อัน อันหมดยังหมดยัง
ยังไม่หมดยังเหลือสามอัน
พอก็เป็นโควิดกันมามันก็เคยเอาเคยเอา
ไปจัดการเดี๋ยวฉันเฮ้ยเดี๋ยวฉันไป
เนี่ย ไม่ได้ฉันยิงให้ฉันดีดตัวก่อนอย่า
นั่นโบก้าวโลกีใหญ่ แล้วกูเล่นกันแล้ว
เฮ้ย
ตายเถิด
ไอ้บอยไอ้บอยมาเจอตัว กูว่าเจอหมา
เหลือไม่กี่เท่นแล้วนี่น้องจอยเกมแล้ว
ยาก
เฮ้ยมันลงมาแล้ว เดี๋ยวมันรีเรื่อยเรื่อยๆที่อุตส่าห์ตีมัน มันบินเก่งจริงๆเราจะทำลายให้หมดทุกทิน
เฮ้ยเดี๋ยวฉันกด
เดี๋ยวฉันขึ้นได้สูงเดี๋ยวฉันขึ้นได้สูงนี้ได้ก่อน
พอตาตามึงตัดต้มราดไหน
ที่ หนูอยู่ที่บ้าน
วาย น้องไปเก็บของในกระน้องไปเก็บของชุดไม่แน่น้องก็รีบไปเก็บชุดไอรอนแมนก่อนก็ได้
ว่าเจอกูมั่งไหม โอ้ นี่เจอ
เออช่วยด้วยช่วยด้วย
เออ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
มันคิดว่ากู
เนี่ยที่มันอยู่ในชุดที่มันอยู่ที่มันยืนเป็นคอลเลกชันน่ะ
น้ำก้อนเลยวะ เป็นของ
ตอนนี้ตอนนี้เราสู้ได้นะก็ไม่ไหวแล้วต้องพึ่งน้อง
โอ้ เออกูกัดทุนแล้วนะ
ต้องเหลือเต้นสุดท้ายฉันทำไรอย่า
ไปจัดการ
เดี๋ยวเคสเซ็นมาเร็ว
ก็ยึดเพชรอะไรโบมานี่มันเป็นหลายปี
ยังเหลืออันนึงนี่วะ
แต่งยัง
อย่างว่าแล้วก็
แต่งได้เหรอ
ยังเหลืออันสุดท้าย
มึงมากวนไอ้นี่
เดี๋ยวฉันวิ่งไปจัดการแป๊บ
กู ปลามึงก็หลานไงจ้าเออ
เฮ้ยเขาสู้โคตรยากเลยว่ะ
ไม่กินปลากินแต่น้ำ
ชุดก่อนฉันจะพังแล้วด้วยอ่ะ
ให้กูบอก
แบบนี้ฉันขุด obsidian มาไปโตเลยแล้วกัน
แม่ว่าร่างนั้นใกล้เกือบออกอะไรคุยตัวว่ามึงแล้ว
ที่วันนี้มีไหมมีไหมเราเจ็บมีใจเออ
เฮ้ย เฮีย
อะไรเหรอ
ใช่
เฮีย
และว่ากันตรงนั้นแหละเอ๊
ไอ้
ไม่ว่าวันนี้มีไหม
ทำไมเหรอ
แม่ง
มาวันวันกัน
ไม่ได้เอาเลือดระวังด้วยนะ
ไอ้เหี้ย กูกูตีไปตั้งเยอะไอ้สัตว์
นี่รอยเล่นในเกโดโดโรนี่โบก็คนนี้
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
โดโรเ
ที่หมายมันเหลือเต้นสุดท้ายเลยนาย
ฉันจะตายตายแล้วล่ะ
กูกินอะไรนะ
โอ้
ตีปั๊บ
โอ้ไม่
กว่ามันจะตายคลิปต่อไปทานอสแน่นอนไอ้ทานอส
เวทมน
วันต่อไปคือวันตายของเอง
แม่กับแบบพ่อก่อน
ว่ามนหัวหัว
ไอ้น้อง
ไปเก็บเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวก่อน
เราเก็บเลเวลไปพี่ก็
กินแล้วเรากันกันโว้
เอาไว้ชาที่เกาะได้
กับพวกกูได้กันนะ
เฮ้ยขอหน่อยไอ้เหี้ย
ไปกับกับโลกเถอะ
โอ้มึงไปใส่รถพวงไว้รถ
เออใช่
โอ้
พวงมัน
พูดเหนื่อยเลย
สู้โคตรยากเลย
รถไม่ออกเลย
เออแต่เราจะไปสู้ Ender Dragon ในนี้เนาะ
ทานอสดิ
ในนี้ ไปละ
กลับก่อนเดี๋ยวเราค่อยกลับมาสู้ทานอส
พวงไง
อะไรโอ้ยจะเป็น
ไม่เพื่อรถพวงอย่าง
โอ้ย โอ้ยดีเอ้ย ชุดก้อดีซ่อมตัวเอง
เอารถพวงไอ้น้องรถพวงน้องไม่แล้ว
เมียวะ
เฮ้ยชุดก้อเพื่อนดี
เรา
เฮ้ยเรือ
ซ่อมตัวเองเต็มเลยเอ้ยเย้เย้เย้เพื่อนพอได้ชนะแล้ว
รถยนต์ไม่ใส่ใกล้มันนะ รถยนต์ใส่ใกล้มันซะมา เอ้มาตีตั้ง
อะไร
น้อง
เตะแรงแมว
โอ้กว่าพี่จะชนะได้
โยนมาตาจะไม่รถดู
มาแบ่งกับปะทองให้หน่อยแล้วกันเอาไป
มองเลยนะมันเอ๊ะ
โอ้ถ้างั้นฉันไปละ
ครับ
ถ้างั้น อี พี หน้าฉันจะไม่อยู่นะ
เฮ้ยยัง
อ่านี่ฉันฉันขอโทษ และไปคลิปนี้ฉันขี้เกียจละ
โอเคใครสำหรับใครที่เขาดีๆกดไลค์กดแชร์กดแชร์กันด้วยบ๊ายบาย